ไปหาอาหารให้กับน้องขุนแล้วนะคะเขาเรียกต้นท่อนได้เนาะควาญรัก
ครับ บ้านเราเรียกอะไรน้องภูมิ
ได้
บ้านเราเรียกต้นสเก
พี่ทองจันทร์สวัสดีครับพี่ Khunngein มาเมนแรกเลยค่ะ บ้านควานหญิงเรียกต้นสแกน้องภูมิบอกควานหญิงก็ไม่รู้จักนะ <laughs> น้องภูมิบอกว่าอยู่บ้านเรียกต้นสแกพี่อันสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่ สุดรอยืนรอแล้วค่ะ
เอามาจับทีเดียวเลยมา ดึงลงทีเดียวเลยบ๊บเลย บ๊บ
จะเอาลงอ่ะ
ดึง ว่าคิดว่าจะลงทีเดียวเลยครับ
จะลงทีเดียวเลยเหรอคะ
ครับ จะได้ไหมครับ เอา จับ เดี๋ยวดึงให้เป็นจังหวะ1 2
รถไหลเด้อ อ้าว
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยค่ะ
แจ๋ว
เดี๋ยว <laughs> ลงทีเดียว
เตรียมตัวเก็บหลักครับ
พี่อันสวัสดีจ้าพี่แอนสวัสดีค่ะ พี่อันถามว่าพรุ่งนี้ขุนจับบอลกี่โมงจะได้เคลียร์คิวให้บ้าง พรุ่งนี้วันที่15น้องขุนจะจับบอลกี่โมง
แล้วแต่เลย
เอาช่วงไม่ ตอนเย็นไม่ได้มันมืดมันไม่มีไฟ พี่ทองจันทร์อากาศเป็นไงบ้างร้อนหรือเปล่า วันนี้
เคยสรุปแบบคู่ห้อง
อากาศตอนเช้านี้เย็นสบายค่ะ
เอาตอนเย็นก็ได้ควานหญิง
พรุ่งนี้ใช่ไหม
ครับ
พรุ่งนี้เด้อ
ประมาณ5 โมง
ประมาณพรุ่งนี้ประมาณ5 โมงค่ะเพราะว่าถ้ามืดไม่ได้ ก่อนอื่นก็ขอบคุณไปทางพี่ทองจันทร์นะคะที่ส่งคะแนนให้กับค่าขนมน้องขุน500คะแนนขอบพระคุณมากๆค่ะเดี๋ยวจะไปซื้อผลไม้มาให้น้องขุน
มาเที่ยว
อะไรติดหน้าควาญรัก
จักเอียงเลยครับมาเอาขาดมาวันนี้
เดี๋ยวไปดูสุดหล่อกันค่ะ
อะไร
น้องแต้ม
เป็นไร เดินทางซีปั๊บลมเลย เป็นไรวะ เมา
ไป
ว่า
ฮะ
เราก็ฉีดยาอยู่เนาะ
เมายาสิลูก
น้องแต้มเขาเป็นอะไร
กี่เดือนเซ
เขาชอบ นี่แหละชอบไอแล้วก็ ล้มตัวเซนี่ ผมสังเกตดูหลายทีแล้วนี่ เหมือนเขา
เขาไม่มีกำลังเหรอ
เป็นอะไรที่ เนี่ยเห็นไหมเขาจะไอแบบนี้แหละครับหญิง ไอตลอดเลยช่วงนี้
เขาหรือว่าเขาจะแพ้ฝุ่น เพราะว่าเขาออกมาข้างนอกบ่อยหรือเปล่าหรือยังไง
เอามาไหม
อุ้ยดูถุงขยะเก็บออกหน่อยเด้อหน่อย
เอามากวาดตรงนี้เร็ว
เดี๋ยวจะปัดขยะออกนะคะ
ว่างก่อน
นี่ค่ะสุดหล่อยืดโยกอยู่
เอามาเอาข้างบางก็บาดเร็ว บาดก่อน
อืม
นี่เอาตัวนี้ไปโยนให้ช้างเร็ว สับปะรด รถอยู่ ไปโยนให้ช้าง
เมื่อคืนน้องขุนกินต้นกล้วยนะคะ กินต้นกล้วย แล้วก็ หญ้า เดี๋ยวกินสับต้นสับปะรดแห้งไปก่อนเนาะไม่มีสับปะรดกิน
แต้ม แต้ม
เป่าอย่างเดียวค่ะ
อ้อยก็อ้อยแห้งพี่น้อง อ้อยก็อ้อยแห้ง
ก็อ้อยแห้ง เพราะว่าเราที่เราไปซื้อมามันแห้งมากเลยนะคะ เอ๊ะวันนี้ FC ไม่ค่อยอยู่นะควาญรัก FC น่าจะติดธุระหรือไปที่ไหนกันสักแห่ง
นี่เอาตัวนี้ไปด้วยนาย
ดูท่ายืนของน้องขุนค่ะ
ไปไหน นี่เอาไม้ตัวนี้ไปเมื่อคืน เก็บไม้ตัวนี้ออกก่อน นู่นเอาไปทิ้งนู่นเลย
อ้าว พอดียังมีต้นสับปะรดเหลืออยู่นะคะ เอามาให้น้องกินเพราะว่าไม่ได้ทานนานแล้ว มันทับถมกันอยู่เนาะ ควาญรักกำลังเก็บทำความสะอาดตรงนี้ค่ะ กินหัวกินหัวนะคะ เด็กๆหายไปไหนกันหมดนี่ค่ะ เด็กๆยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวกำลังเก็บเศษตรงนี้ออกจะเผาออกก่อนค่ะ เก็บเศษขยะตรงนี้ออก
มากเลย
เศษแห้งๆ จะได้เผาออกค่ะ
ไม่ออกไป
ช่วยกันทำความสะอาดกันก่อนนะคะ
แล้วกลัวไหมกลัวผม
ปัดตรงนี้ออกก่อนครับเคลียร์ตรงนี้ออกให้มันถ้าไม่จุดออกมันรกครับ
มันรกเนาะ มันแห้งแล้วเราก็เอามาจุดออกนะคะ จุดทำความสะอาดออก
เอากวาดตัวนั้นมา เดี๋ยวจะได้ไปเก็บหลักครับ เอาไม้กวาดมาลูก
เอาหัวสับปะรดโยนไปให้น้องขุนนายเห็นไหม ที่เป็นหัวน่ะ ฝากบอกเติ้ลด้วยแม่แป๋มคิดถึง
เริ่มทำงาน
น้องเติ้ลทำงานค่ะ
ทุกวันนะครับ
น้องเติ้ลบอกครับ
บอกว่า แบบนี้บอกว่า เริ่มทำงานทุกวันเด็ก
บอกแล้วค่ะ หันหน้ามาดูหน่อยนายหันหน้ามาสวัสดีแม่แป๊มอยู่
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ แม่แป๊มบอกหันหน้ามาดูหน่อย
อ้วนดำเนี่ยเดือนนี้ บอกมา
ควาญรักบอกว่าอ้วนดำมากเดี๋ยวนี้ ทั้งอ้วนทั้งดำ
ว่าตามเลย อ้วนแล้วก็ดำนะครับ
<laughs>
แต่งานลูกชายเยอะเกินไป
พี่ซันซันสวัสดีค่ะ แม่แปมว่าเอาตังกินหนมไหมมาดูหน้าใกล้ๆหน่อยคิดถึง เอานี่ทำความสะอาดอยู่
อยู่กับอาไม่ต้องเป็นห่วงครับ อยู่กับอา
นายเอาหัวสับปะรดโยนให้ช่าง
ไม่ได้ไปไหนครับช่วงนี้
กินไม่หัว
ทำงานช่วยเขาจะเอาห้องห้องหนึ่งนะครับป้าแปม ทำบ้านแล้วเขาจะเอาห้องห้องหนึ่ง
เอาเขา ควาญรักบอกว่าเดี๋ยวทำบ้านเราน้องเติ้งเขาจะเอาอีกห้องหนึ่งจ้ะ
ครับ
ก็เลยต้องช่วยงานจ้ะเพราะว่าอยากได้ห้อง
เขาอยากได้ห้องเขาเป็นหนุ่มแล้ว
มีห้องเป็นของตัวเอง พี่ซันซันบอกเด็กๆขยันมากแดดร้อนด้วยค่ะ
หัวนี่ กำลัง
แต่ว่ามาอยู่ตรงนี้จะไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะเพราะว่า
เอาไม่กวาดมาให้พี่
เย็นหน่อยค่ะ ตรงนี้มีสระน้ำแล้วก็เวลาลมพัดมาก็จะเย็นหน่อยไม่ค่อยร้อน
นี่ไม่นะ
ยกก่อนไหม ยกเดี๋ยวอากวาดนี้
น้องขุนอยู่ไหนคะ นี่ขุนอยู่นี่ค่ะ นายลองเอาเข่าออกให้น้องขุนด้วยนะข้าวเหนียว เอาข้าวเหนียวออก เอาข้าวอาตายว่าให้เอาข้าวเหนียวมาให้ช้างไม่ได้ให้โยนข้าวทิ้ง โอ๊ย <laughs> แกออก น้องๆเหมือนจะเริ่มเบลอกันแล้วค่ะ บอกให้เอาข้าวเหนียวให้น้องขุนโยนข้าวทิ้งไว้เหรอ อาขุน กินข้าวไหมนาย ข้าวเหนียวน่ะ ดูลีลาอีกนะคะน้องขุน พี่ทองจันทร์น้องเติ้ลขยันขยันนะสู้ๆป้าจะให้ค่าขนม300คะแนนเก็บไว้ทำห้อง พี่แปมว่าต่ายบอกว่าน้องเอาข้าวออกหน่อยฮ่าฮ่าต่ายบอกผิดอ๋อต่ายพูดผิดใช่ไหมคะ พี่ปันปันรอพ่อป้อน ลีลาเยอะค่ะน้องขุนโอ้ดูฝุ่น ปัดกองไว้ก่อนจะได้เผาออกให้สะอาด โยกโยก กินไปด้วยหลับตาไปด้วยค่ะ
ไหนเลยจ้า ไม่ใหญ่ครับ ไม่ใหญ่ เออมาเลยครับ ไม่ได้ทำอะไรเอ้า ตรงนี้นี่นะครับ อันนี้
โยกอย่างเดียวค่ะโยกอย่างเดียวคุณแม่น้องหนึ่งข้าวคลุกดินอร่อยเหมือนข้าวคลุกกะปิไหม เมื่อคืนเด็กๆกินข้าวคลุกดินเหรอคะ เออกินข้าวคลุกดิน
ไม่ใช่แต่เด็กๆครับผู้ใหญ่ก็ได้
ผู้ใหญ่ก็ได้กินควาญรักบอก ควานหญิงอยู่บ้านค่ะ แล้วก็เป็นคนจัดกับข้าวออกมาให้เขา แล้วก็น้องเขาเข้าไปเอา แต่ว่าไม่รู้หรอกค่ะ เห็นควานรักพูดให้ฟัง ตอนควานรักเข้าไปอาบน้ำ ดีนะคะ ที่กับข้าวเหลืออยู่เนาะ ดีที่ข้าวไม่หกหมด
กลับบ้านมาเร็ว เกาะออกแน่ๆเอาเกาะออก เกาะนี่แล้วก็หอบไปไว้ตรงนู้น มา
ดูค่ะ เผาขยะออกแล้ว ดูน้องขุน คุณเริ่มถอยแล้วค่ะ เริ่มถอยแล้ว เริ่มถอยออกแล้วเห็นไฟไม่ได้
ออกไป ออกไป
หนีแล้ว ควานรักลูกชายหนีไปแล้วน่ะ กลัวไฟค่ะ
ไป
อ๋อ ขอบพระคุณมากค่ะ พี่ทองจันทร์โอนให้เรียบร้อยแล้วนะ พี่เติ้ลนะ มาขอบคุณ ต้องเรียกป้าเนาะ ขอบคุณป้าทองจันทร์หน่อย โอนคะแนนให้น้องเติ้ลทำห้อง300นะคะ
ขอบคุณครับป้าทองจันทร์ครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ ป้าจ้า
โอ้ย
ดูทำอะไรอย่างนั้นน้องขุน โอ้โอ้ นู่นเขาก่อกองไฟแล้วขยับออกมาทางนี้ พี่สันสันเลี้ยงช้างเหมือนดูเด็กเล็กนะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้ผมมีลูก3แล้วนะครับ
ควานรักบอกว่าตอนนี้ควานรักมีลูก3คนแล้วค่ะ
เพราะว่าเลี้ยงเหมือนลูกเลยครับ
นี่ค่ะ
กินข้าวอยู่ที่นี่ ตอนหญิงบอก
4คนค่ะ น้องเติ้ลบอก4คน น้องขุนด้วย มีลูกอายุใกล้เคียงกันเลยค่ะ น้องเอิร์ธอายุกี่ปี เอิร์ธ15นะคะ น้องเติ้ลล่ะ13น้องภูมิเด๋11น้องขุน10ขวบค่ะ น้องขุนเล็กเล็กกว่าเพื่อน
ผู้ใหญ่สุดจริงออกไป
ตัวโตกว่าเพื่อนแต่ว่าอายุน้อยกว่าเพื่อนนะคะ
คือมึงหรอก
ถูกต้อง
พอคุณพ่อจุดไฟก็ขยับมาฝั่งนี้
พูดถึงใจว่ะ
อ๋อ
เก็บเรื่อยๆค่ะ เริ่มไม่กลัวแล้วค่ะ คงจะชินแล้วเดินไปกินต้นสับปะรดต่อ
เฮ้ยเอาอีกฝั่งนึง
ไปผมเลย
อะไรดูอะไรเฮ้ยเอาอีกฝั่งนึงเข้ามาหาไอ้เนี่ย อีกฝั่งนึงเอิ้น
อืม โยนออกฝั่งนู้นค่ะ โยนให้ขยับมากินฝั่งนี้ เห็นกองไฟนึกถึงคลิปเก่าคุณดับไฟเองเลยเก่งมากๆใช่ค่ะ กองไฟอยู่ข้างหน้าเป่าเลยอ่ะ เขากลัวไฟค่ะ แล้วถ้าเห็นไฟเขาจะชอบเป่าชอบ ผู้เป่าให้มันดับนะคะ เป็นสัญชาตญาณของเขา
เก็บออกไปนะหอบออกไป
สะอาดขึ้นเดิมอีก
พี่ขุนอยากกินนมหรือเปล่า จัดให้5 ขวดเลยพี่ขุนมีตังนะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ
หอบออกไป นี่ได้หอบ เติ้ลหอบออกไป
ควันเข้าตานะลูก น้องขุน
หอบ
ขุนขยับมาทางนี้ ดู
ไงอีกจัง ไงอีกจัง เดี๋ยวลูกเสียงยกขึ้น ในการล้างจานนี่แล้วเอ้ยดอก
ตอนดูนะคะ ตอนมีสับปะรดไม่กิน พอตอนไม่มีนี่มากินหัว ลอกกินแต่หัวน้องขุน
ตอนมีเยอะไม่กินครับ ตอนมีเยอะนี่เลือก
ตอนมีเยอะไม่ค่อยกิน พอไม่มีแล้วหิว
บอกว่าให้เก็บออกไปนู่นอย่ากวาดมานี่
โอ้ ดูควันค่ะ
บอกไปนู่นบอกว่าให้เก็บออก
มองไม่เห็นน้องขุนเลย ควันเยอะมากมองไม่เห็นขุนเลย พรุ่งนี้จับแม่นๆนะลูก บอลแม่ๆจับลูกบอลแม่นๆแม่ๆจะได้ถูกเยอะๆสาธุค่ะ
ดีนะลูกนะ ไม่มีค่าอาหารนะลูก
<laughs> เจ้าชายในสายหมอกคุณแม่ ควันเต็มเลย โอ้น้องคุณหลับตาหลับตา รู้ว่าควันแต่ว่าไม่หลบนะคะมายืนฝั่งนี้จะไม่มีควันนะคะแต่ขุนเขาคงอยากยืนตรงที่มีควันเยอะๆเขาคิดว่าเขาเป็นเจ้าชายหรืออะไรหรือเปล่าคะ รู้ว่าควันแต่ก็ยืนน้องคุณหลบออกมาแบบ ไม่หลบนะ แม่เห็นขุนไหมครับ เดี๋ยวเจ้าชายรบกวนก่อนแม่ <laughs> ช้างรมควันจานละเท่าไหร่คะ <laughs> ส่งช้างรมควันไปให้พี่อันหนึ่งที่ค่ะ <laughs> พี่ทองจันทร์ควันเข้าหาแสดงว่าปุ๋มรอใช่ไหมลูก ถ้าควันไปหาไฟคนนั้นหล่อใช่ไหมถ้าควันไปหาใคร
ผู้หายควันหนีผู้ดีควันใจเพิ่นว่า
ควาญรักบอกผู้ให้ควันหนีผู้ดีควันใส่ ผู้ให้ก็คือคนที่ขี้เหร่ควันจะหนีคนที่หน้าตาดีควันจะเข้าไปหา <laughs>
รอ
คนทรงเอสวัสดีครับสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆค่ะ คุณแม่น้องหนึ่งน่าอร่อยจังก่อนเนื้อสัตว์นะจะมาทำสเต็ก <laughs> ดูกิน กรุบกรุบกรุบเลย
อยากไปแล้ว เดี๋ยวนี้ เชื่อเขายกถึงรถ เดี๋ยวว่า นี่ก็ ยกรถอะ มาตามภาษานี่เลย
แม่ควาญรักทำความสะอาดไปต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ พี่อันเจ้าพ่อให้งวดนี้แม่นๆจะเอาอะไรคะขนมข้าวโพดนมมะม่วงหรือว่ากล้วย รอลุ้นกันค่ะเจ้าพ่อขุน <laughs> เดี๋ยวช่วยกันทำความสะอาดไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ